รูปนักฟุตบอล เยาวชนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ก็แข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะครับ จำได้ว่าเป็นพ.ศ. 2523 ประมาณเดือนเมษายน
ครับ
ช่วงสงกรานต์ นะครับในฐานะที่ตัวพ่อเองอ่ะ
ครับ
ก็อายุยังไม่ถึง30หรอก
ครับ
เป็นโค้ช
ตอน คือในภาพชุดนี้พ่อไม่ได้อยู่ในภาพนั้น
ผมไม่ได้อยู่ในภาพนั้นเพราะว่าถือฤกษ์ถือยาม
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
เป็นการแข่งขัน
ครับ
นะครับ
พระอลงกตนี้ไปเข้าตาพ่อยังไงทำไมถึงโดนเรียกตัวมา
เป็นรูปเป็นลักษณะของคณะกรรมการคัดเลือกเข้ามา
ครับ
ไม่ใช่พ่อคนเดียว
ครับ
เป็นผู้หนึ่งที่ได้ถูกคัดเลือกเข้ามาโดยคณะกรรมการ
ครับ เล่นดีใช่ไหมครับพ่อ
เล่นดีครับ
อ่า
เล่นดีมาก
อ่า
ก็เรียกว่าเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่ง
ครับ
ภาษาฟุตบอลอย่างนี้คือมี basic skill อันที่สองก็คือ strong
อืม
อันที่สามก็คือ power
อืม
อันที่สี่ก็คือ มีเรื่องของความรับผิดชอบสูง
อืม
ชื่อที่ เป็นในการเล่นฟุตบอลเนี่ยจะชื่อว่า นายเกรียงไกร เพชรแก้ว
แต่ก่อนนี้จะใช้ชื่อนี้
แต่ก่อนนี้ครับ
เออ
นะครับเขาก็เรียกว่า ชื่อเล่นนะเขาก็เรียกกัน จอร์จ
จอ
นะครับจอร์จ
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ